ทุกวันมาไม่เห็นมาทำเพิงวันนี้มาทำเพิงวันนี้เดี๋ยวนี้
ขั้น เอาพูดเพราะๆตอนนี้ถ่ายทอดกำลังอัดวิดีโอ
อันนั้นมีราก
เริ่มต้นขั้นตอนการปลูก
ยุบไปเลยนะดำๆ
มาเถอะ
มาตัด
จะแทงหาอยู่นี่
โอ้อย่าไปเทียงหาถึงปานนั้นเลย
ก้นถุงก่อน
หูขาวๆน่ะออกเอาออกเลย
หลังจากตัดก้นถุงแล้วก็
นี่นะ
กันไกลกันหนีบแก๊บแก๊บแก๊บไปเลย
ตัดราก ตัดรากนี่รากเป็นส่วนเกินใช่ไหม
ครับ
ตัดทิ้ง ให้มันออกรากใหม่ให้มันรัดใหม่
ต้องแทงหาได้แล้ววะชม
ต้องดอกเอาแค่
นี่แหละ
มัน
เองเห็น
แค่เห็น
มี
วิธีการ
โอ้ยไปถ่ายทอดวิชาเขาได้รถจมรถจำไม่ได้รถเด้อเขาบอกต้นเดียวเท่านี้นะ
ปลูกทุเรียน ลงทุเรียน ต้นแบบทุเรียนคอนบุรี
แค่เองเห็นน่ะ
รากเนี่ยรากพวกนี้ จะตัดทิ้งทั้งหมด
ได้
รากที่ดำ
ตอนฉันนั่นฉันจกหาเลยเดี๋ยว
ได้แก่
ๆทิ้ง
แต่ชอบตอนมันปลูกขางบ้านนะจก
ช่อง
รากที่มันออกมาข้างๆตัดทิ้งหมด
นี่มันคด
โอ้
ตัดออกหมด เหลือไว้เฉพาะข้างใน
ควรหาเลยเลย
ทุบวะ
อันนี้ ออกไหม
ทุบถุงใช่ไหม
ทุบ
เอาดินเก่าออก
ปาดไว้สักต้นไหม
เอาดินไก่ออกมาดิ
โอ้ยไปงัดถึงพระดันเลยต้นหัว
ดินเก่าออกหมดใช่ไหม
ไม่
เอาให้มันเหลือติดอยู่
เห็นงัด ผมไม่เห็นงัด
ดู ดู
เมื่อลากหมูนี่มันคดตามต้นเนี่ยมันไม่เป็นไรหมูนี่ไม่เป็นไรดอก
ตัดถุงเพื่อให้รากมันออกมาทำมาหากิน
ใส่ได้เลยใช่ไหม
ยัง
ได้ เดี๋ยวรอ
ตัวพัวดาน
รอปูระดาน
โพลาดานกับรอสารที่จะมาช่วย
เออใช่ ที่ตัดวางไว้อย่างทึบเลยนี่
ขั้นตอนการปลูกหลังจาก เราตัด ราก เตรียมถุง หว่านโพลาดาน แล้วก็ปูนขาวป้องกันเชื้อรา แล้ว เราก็ตัดก้นถุงทุเรียนหลังจากตัดก้นถุงทุเรียนเสร็จ ก็นำทุเรียน ลงปลูกแต่ว่าห้าม เอาดิน ที่ ติดมากับต้นพันธุ์ทุเรียนออก ให้มันตั้งอยู่อย่างนั้น แล้วหลังจากนั้นก็เอาดินปากหลุมที่เราขุด ลงหลุมไป ลงหลุมกบหลุม เพื่อป้องกันไม่ให้ดินที่ไม่เอาถุงดำออกนะก็คือป้องกัน ไม่ให้ ดินมันแตกพอ เอาดินใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำดินปากหลุมมากบแล้วก็กดพออยู่ ไม่ต้องให้แน่นมาก แล้วก็อย่าให้ ดินมันถมพ้นดินเก่า ให้มันมองเห็น ดินเก่าที่ติดมากับต้นพันธุ์ เพื่อรากมันจะได้ออกหากินเพราะว่ารากทุเรียนมันลอยขึ้นมันไม่ได้เป็นรากแก้ว ลงดำดิ่งเหมือนกับ รากต้นไม้ชนิดอื่นอย่างอื่น ขั้นตอนการปลูกแบบนี้
เสร็จแล้ว
เริ่มปลูกเสร็จ ก็จะทำร่มตามเลย ร่มให้อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ของทุเรียน อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของทุเรียน ส่วน
เออมัน
ด้านทิศตะวันออกตอนเช้า
น้ำยศรักษาไว้เกินรักยศเลย
ได้ให้ต้นทุเรียน
นะ
ได้รับแสง ได้ให้ทุเรียนมารับแสง
ปากแล้ว
วันนี้ก็มาลุงคมก็มาเป็นกำลังใจแต่ลุงคม วันนี้เป็นไข้หวัด อาการหนักพอสมควรแต่ว่าอยู่ไม่ได้หนักพอสมควรแต่ก็มา นี่คือต้นที่สอง ต้นที่สอง ที่เตรียมการปลูก เริ่มจากขั้นตอนเดิม ตัดก้นหลุมก่อนตัด ก้นถุงก่อน ตัดก้นถุงปาดก้นถุง เอาดินออกจากก้นถุง หลังจากปาดก้นถุงเสร็จ เราก็จะมาดูรากทุเรียน ว่า มันมีรากที่เป็นส่วนเกิน
เออให้หมอจากต้นไปเลย
ออกมาหรือเปล่าถ้ามันมีรากที่เป็นส่วนเกินรากที่มันไม่สวยที่มัน
เนียน
ขด
เนียนให้หมอจากต้นไปเลย
มันงออยู่
ประธานมึงน่ะ
มันขดมันงออยู่ ก็ตัด
หืม
รากเหล่านั้นออกเพื่อจะได้ให้
แมวนี่ ยะ
รากมันออกมาหากินมันจะได้ไม่ขดไม่งออยู่กับที่ไม่ขดไม่งออยู่กับ พื้น การปลูกก็เหมือนเดิม
ทำไมมาป่วยพร้อมกันเบิดเลยล่ะ
แล้วก็มาตัด
ใครวะ ใครวะ ใครวะ
รากที่มันเป็นส่วนเกินที่มันขดๆงอๆอยู่
ดู ฉันเบิ่งไปแล้วนี่
ในถุง
ดูตาฉันเบิ่งไปแล้ว
แล้วก็ลงหลุมปลูก ตามขั้นตอนเก่า ขั้นตอนเดิม เรามาติดตามกันหลังจากปลูกแล้วเนี่ย
ดินหุ่นมีแล้วนะ
ว่าจะเป็นยังไงที่เอาทุเรียนลงหลุมแล้วทีนี้หลังจากทุเรียนลงหลุมก็ เอาดินปากหลุมมากลบ หลุมกลบต้นทุเรียนเหมือนเดิม เรายังไม่เอาถุงออกเราจะ เอาดินมา ใส่ในหลุมก่อน
ขั้นตอนนี้รู้ที่หลังนี่
เพื่ อป้องกั
ปลูกเจ้าของแล้ว
นไม่ให้ ดินที่มากับต้นพันธุ์ทุเรียนมันแตกหลังจากเอาดินปากหลุมใส่แล้วกลบแล้ว คราวนี้เราก็จะมาดึงถุง ที่มันมากับต้นพันธุ์ทุเรียนออก คราวนี้ก็เอาดินกลบ เอาดินมากลบแต่ไม่ให้มิดกลบไม่ให้มิดให้มัน เห็น ดินเก่าเห็นโคนเพื่อรากจะได้ออก หากินง่ายขึ้นอย่างที่ ได้บอกไปในขั้นต้น แล้วเรามาติดตามกันหลังจากปลูกแล้วว่าจะงามขนาดไหนวันนี้เจ้าของสวนมาปลูกด้วยเจ้าของสวนทุเรียนตาช่อทุเรียนครบุรีของดีมีทุกสวน
บักเลยมันไม่เป็นไรหรอกเลยตามหลุมไปเลย
หลังจาก
เนี่ยรากมีแต่รากใหญ่ๆก็
หว่านโพลาดาน ลงโพลาดานเสร็จแล้ว
ยกออกมีแต่รากใหญ่ๆได้กิน
ก็ หว่านปูนขาว ลงปูนขาว ลงปูนขาวฆ่าเชื้อ ป้องกันเชื้อรา
จานต้นแรกก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ป้องกันเชื้อรา ปลูกทุเรียน ตาช่อ สาขา2ต้องขุดลึกประมาณไหน
รุ่นนี้เลยจ้าเขาจุบเดียวก็เอา
ขุดลึกแค่นี้พอเนาะ ทุเรียนนี่เขาทุด
แปลงผม 50 คูณ 50
อ๋อทุเรียนนี่เขาไม่ปลูกลึก เขาปลูกตื้นๆอ๋อ
บางคนเขาก็วางไว้เขาโกยดินมาถม จะ
มีวิธีปลูกหลายวิธี
ได้แบบไหนก็ยังว่าเจ้าแบบไหนกันแน่ น้องหลังต้องปลูกร้อยฟ้า
เอาที่เรานี่แหละถนัดปลูกร้อยฟ้าก็ได้
เออ น้องหลังต้องปลูกร้อย
ปลูกแบบร้อยฟ้าแล้วเอาดินมากบเอาก็ได้ใช่ไหม
เชื่อใครเชื่อมันมัด
อ๋อมันตามสูตรมันมีสูตรการปลูก
สูตรไม่
สูตรการปลูกมีอยู่
ใจเองขุดกันมือโบงวัด
เอานู
ไอ้วัดพอนั่นแล้ว
่น ลุงเจ้าก็ไม่ได้เข้ากล้องเอาถ่ายลุงเจ้าซะหน่อย
พอขุดจุบเดียวเอา
นู่นลุงเจ้ากำลังขน ตอนนี้เตรียมต้นทุเรียน เตรียมต้นทุเรียนมาแล้วก็เตรียมหลุม ขั้นตอนการปลูกก่อนปลูก เตรียมต้นทุเรียน เตรียมหลุมทุเรียน แล้วก็ เตรียมสาร ที่จะมา ลองก้นหลุม เพื่อป้องกันเชื้อรา ป้องกันเชื้อราป้องกันปลวก
เดินมาอีก
หลังจาก ขุดหลุมเตรียมหลุม แล้วก็ นำต้นทุเรียน มาพักไว้ ข้างหลุมเป็นจุด ตามจุดที่จะปลูก
ลืมบอกอาจารย์เมื่อวานนี่
เสร็จแล้วก็ เอา สารที่มาป้องกัน เอาสารที่มาป้องกัน
ไงก็จับมาเบิดว่าดีกันเบิดวะ
ปุ๋ย ป้องกันเชื้อรา ปลูกทุเรียน วันนี้เตรียม
ได้คนนั่งบนรถไม่ได้ถ่ายรูปใช่ไหม
ปลูกทุเรียน
เฮ้ย
เลิกดียามดี
มาลงมาถ่ายรูป
วันนี้ได้เลิกได้ยาม มาปลูกทุเรียนลงทุเรียนกัน
จานระเบียงอย่างนี้ บนรถก็ไม่ถ่ายเอาเพราะว่า
วันนี้ลงทั้งหมด50 ต้น
เอาประธานไม่เห็นมากี่วะ
ประธานไอหายยังน่ะ
วานก็ไม่ได้รายงานเช่าก็ไม่ได้รายงาน
<laughs> ทุเรียน ครบุรี จะปลูกกันวันนี้ละเด้อ ตอนนี้ ทำการรดน้ำทุเรียน หลังจาก ปลูกทุเรียนเสร็จ ไปเมื่อเช้านี้ ทุเรียนสวนใหม่ของครบุรี สวนลาบสุดเลิฟ วันนี้ปลูก ทั้งหมด 50 ต้น เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง เป็นมือใหม่หัดปลูก มือใหม่หัดทำ โดยได้รับการแนะนำจาก ลุงช่อ ที่ทำสวนทุเรียนประสบผลสำเร็จมาแล้วและได้รับคำแนะนำจาก ลุงคมเจ้าของสวนทุเรียนครบุรี วันนี้ เรามาปลูกทุเรียนกัน ทุเรียนครบุรี สวนแห่งใหม่ ตอนนี้กำลังเตรียมหลุม ที่จะปลูก แล้วก็ต้นพันธุ์ทุเรียน นำมาวางเอาไว้เป็นจุดๆตามจุด ที่จะปลูก ตามหลุม ที่จะปลูกแล้วก่อนจะปลูก หลังจาก ที่ มีการเตรียมหลุม เสร็จ ก็จะ มีสาร ป้องกัน เชื้อราแล้วก็สาร ช่วยดิน ทำดินให้ มันดีขึ้น วันนี้จะลงทั้งหมด50ต้น แล้วมาติดตามกันหลังจาก ปลูกไปแล้วจะได้ผลยังไงแล้วก็จะมา แจ้งอีกทีหนึ่ง ปลูกแล้ว50ต้น หลังจากปลูกเสร็จ ก็ให้น้ำ รดน้ำทุเรียน วันนี้ปลูก ไป50ต้น โดย ความร่วมมือ ของพี่น้อง และก็ผู้ที่ ปลูกทุเรียนประสบผลสำเร็จมาแล้วทำสวนทุเรียนประสบผลสำเร็จมาแล้ว อย่างลุงคม ลุงช่อ ที่มีสวนทุเรียนเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้เก็บลูกแล้ว ได้ขายมาแล้วเก็บ ลูกมาแล้ว2 ปี ขายลูกมาแล้ว2 ปี <coughs> แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่3แต่ ที่สวน ครบุรีสวนใหม่แห่งนี้ เพิ่งจะ ได้ทำการทดลองปลูก 50 ต้น ก็คอยดูว่า50 ต้นที่ปลูกเนี่ย จะ สำเร็จ จะประสบผลสำเร็จ เหมือนอย่างลุงคมหรือเปล่า จะประสบผลสำเร็จ เหมือนอย่างลุงช่อหรือเปล่า แล้วก็อีกหลายๆสวนของครบุรี ที่ปลูก แล้วก็ทำสวนทุเรียนได้ประสบผลสำเร็จมาแล้ว เป็นชื่อเป็นเสียงเป็นหน้าเป็นตา ของอำเภอครบุรีเรา ก็เลยอยากทดสอบทดลองปลูก ทีแรกไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะปลูกทุเรียน ตั้งใจจะปลูก ผลไม้อย่างอื่น ตั้งใจจะทำเป็นสวนผสม แต่เมื่อ ลุงคมลุงช่อได้เข้าไปหา ได้เข้าไปคุยเข้าไปให้คำแนะนำว่าการปลูกทุเรียน สัก50 ต้นเนี่ย มันดีกว่าทำสวนผสมหลายๆอย่างแต่ก็จะ ยังมีพื้นที่ว่างเหลือ พื้นที่ว่างเหลือนี่ก็จะปลูกเงาะกับมังคุด ปลูกเงาะ ปลูกมังคุด เอาไว้ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวนทุเรียน ต่อไปก็จะได้ เอาไว้ แบ่งกันรับประทานแบ่งพี่แบ่งน้อง ญาติมิตรสหาย แล้วก็แบ่งขายให้เป็นรายได้เพิ่ม เป็นอาชีพ อาจจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้ถ้า ปลูกแล้วทำแล้วถ้ามัน ประสบผลสำเร็จ ให้ผลผลิตดี มีการตอบรับ มีเสียงตอบรับมีการตอบรับยอมรับ ที่ดี ก็จะ ลงทุนทำให้มันเป็นอาชีพไปเลยก็จะลงทุนปลูกเพิ่มเติมไปอีก ฝากติดตามช่องลองดูลองทำด้วย ช่อง ลองดูลองทำ ปลูกทุเรียน สวนใหม่ของครบุรี